โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะที่มารับชมรับฟังในคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโองานวิจารณ์ดนตรีของวิชา Music Application ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ
เราจะมาพูดถึงคอนเสิร์ตของใคร ลูกโชนข้างหลังขนาดแล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตของใครไม่ได้คือคอนเสิร์ตของ Adele One Night and Only อ่า with Oprah Winfrey เนาะ Oprah Winfrey เนี่ยก็จะมาเป็นพิธีกรให้ แล้วก็สลับ part กันระหว่างคอนเสิร์ตกับบทสัมภาษณ์ของ Adele สัมภาษณ์ในเรื่องราวชีวิตของบทเพลงที่เธอนำมาร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้ มันมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น อ่ะขอเกริ่นก่อนเนาะว่าที่ดิฉันเนี่ยเลือกรับชมคอนเสิร์ตนี้ เพราะว่าตัวดิฉันเองเป็นคนชอบฟังเพลงแนว soul ป๊อป อาร์ แอนด์ บี แล้วก็เพลงคลาสสิกดังนั้นแล้วเนี่ยเพลงแต่ละเพลงที่ฉันฟังก็จะเป็นเพลงที่ต้องมาจากเนื้อหาของผู้แต่งหรือว่าเนื้อหาจากชีวิตจริงที่เราฟังแล้วรู้ว่าเออนี่มันคือเรื่องจริงเนาะไม่ได้โอเวอร์หรือไม่ได้แต่งเติมที่แบบ หวานเกินไปชอบชอบเพลงออกแนวโลกสีเทาๆเศร้าๆแล้วก็รักๆอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแล้วศิลปินคนไหนที่เราจะเอามา จะเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากอเดลนะฮะอเดลของเราโอเค ด้วยเพลงที่เธอแต่งขึ้นมาจากชีวิตของเธอจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกว่าเราเข้าใจง่ายแล้วก็ รับรู้สิ่งที่เธอต้องการจะสื่อให้เราได้อย่างอย่างแบบถ่องแท้เลยอะเนาะโอเคแล้วคอนเสิร์ตนี้ก็ยังเป็นคอนเสิร์ตที่จะเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ต comeback ได้ปะเออเป็นคอนเสิร์ต comeback หลังจากที่เธอห่างหายไปจากวงการเพลงอยู่ช่วงนึงอยากรู้ไหมว่าเธอหายไปไหนทำอะไรอยู่และทำไมถึงกลับมาพร้อมกับคอนเสิร์ตแล้วก็บทเพลงอัลบั้มสามสิบคลิปนี้มีคำตอบไปดูกันจ้า
สำหรับช่องทางการรับชมคอนเสิร์ตนี้อยากจะบอกว่าตอนแรกอะตัวเราเองเนี่ยก็ไปดูในแอป ทู ไอ ดี เนาะเพราะแอป ทู ไอ ดี เขาไปเอามา stream ในช่วงต้นในช่วงปลายปี ในช่วงปลายปี หกสี่ แล้วก็มาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า ซึ่งพอมันหมดสัญญาแล้วเนี่ยทาง ทู ไอ ดี เขาก็ต้องมาออก ก็เลยไม่สามารถหารับชมได้ แต่ว่าเราก็ยังพยายามที่จะดูอีกครั้งหนึ่งพยายามจะดูซ้ำเราก็เลยไปเปิดดู search หาจนเจอแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาเอาไป stream ไว้ก็คือแอป Bilibili แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ก็คือทุกคนสามารถไปรับชมรับฟังได้นะ
A few moments later.
ทีนี้เราก็ขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนคอนเสิร์ตเนี้ยการแสดงของคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นที่หอดูดาวกริฟฟิธ การแสดงของเธอก็คงจะเหมือนทุกๆครั้งนะจากที่ดูมาคอนเสิร์ตเธอไม่ได้มีอะไรหวือหวาคือจะเป็นการวาง compose ที่นักร้องก็คือเธอก็คืออเดลเนี่ยยืนอยู่คนเดียวตรงกลางเวทีเด่นๆเลยแล้วก็จะมีนักร้องคอรัสยืนอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเวทีแล้วก็จะมีวงดนตรีซึ่งใช้วงออร์เคสตรา การบรรเลงผสานกันระหว่างดนตรีออร์เคสตรากับดนตรีบัลลาดที่ร้องกับเปียโนเนี่ย มันก็ ประสานลงตัวให้ความฟังแล้วมันเพลิดเพลินออกแนวเพลงคลาสสิกอ่ะแล้วด้วยทำด้วยทำนองแล้วก็เสียงร้องของเธอมันทำให้แบบบทเพลงที่เธอแต่งมามันเศร้าแล้วอะหรือว่ามันแบบ มีเรื่องราวที่แบบโอ้โห มันจะพูดบรรยายยังไงอะคือว่ายิ่งฟังมันยิ่งทำให้เราอินนะนะแล้วพอมีนักร้องคอรัสมาร้องประสานหรือว่าเน้นคำที่แบบเป็นประโยคที่แบบจี้ใจดำอะโอ้โคตรสุดเลยเพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนลองไปฟังเพลงของอเดลดูเปิดใจลองไปฟังเพลงของเธอดูนะ
เนี้ยคอนเสิร์ตของเธอแน่นอนว่าเพลงเปิดที่เธอมาเปิดในเพลงในการเปิดคอนเสิร์ตเพลงแรกต้องเป็นเพลง signature ของเธออยู่แล้วก็คือเพลง Hello ลองได้ป่ะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ป่ะ Hello to From Me Outside ทุกคนคงจะรู้จักดีว่าเป็นเพลงที่ใครๆก็ต้องร้องได้ท่อนฮุกแล้วก็เอามาเป็นมุกเล่นกันหลายๆรอบนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเธอก็จะเอาเพลงของอัลบั้มที่เธอแต่งล่าสุดเนี่ยก่อนจะกลับมา comeback ก็คือเพลงของอัลบั้มสามสิบเป็นเพลงชื่อว่าเอ่อ Easy Easy on Me และเธอก็ต่อด้วยเพลง Skyfall แล้วก็ร้องเพลง I Drink Wine แล้วก็มี Someone Like You When We Were Young ใช่ไหมแล้วก็อ่ะเพลง
ขอพูดก่อนเพลงนี้การแสดงเพลง When We Were Young เธอมีการฉายภาพของเธอขึ้นบนผนังของหอดูดาวกริฟฟิธเอ่อ เป็นภาพเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นเด็กสมัยเด็กๆของเธอทำให้เธอเนี่ยเอ่อว่าเธอเติบโตมายังไงคือเนื้อเรื่องของภาพที่ฉายไปอ่ะมันเข้ากับเนื้อเพลงของเธอที่บอกว่าสมัยเด็กๆเนี่ยฉันเคยชอบดูทีวีฉันชอบฟังวิทยุนะฉันชอบของเล่นนะแต่เมื่อผ่านเติบโตมามันก็เป็นเพียงแค่ความทรงจำในวัยเด็กแต่ว่าคุณอย่าแต่ว่าต่อคุณโตมากแค่ไหนคุณก็อย่าลืมความเป็นเด็กของคุณนั่นแหละคือสิ่งที่เธอที่เธอสื่อในเพลงนี้แล้วโอ้มันทำให้เราแบบรู้สึกอิ่มเออิ่มเอิบใจมากหลังจากที่เราเห็นรูปอเดลตอนเด็กแล้วก็เรื่องราวต่างๆผ่านเพลงเนี้ยอืม
หลังจากเพลงนี้จบไปเนี่ยเธอก็ทำการเซอร์ไพรส์แฟนคลับของเธอซึ่งแฟนคลับของเธอเป็นผู้หญิงผิวสีเธอกำลังถูกฝ่ายชายขอแต่งงานและฝ่ายชายรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ ชอบอเดลมากชื่นชมอเดลมากเลยทำเรื่องส่งมาทาง ทางโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ก็เลยคุยกับอเดลแล้วอเดลก็บอกว่าจะจัดเซอร์ไพรส์ให้โดยให้ทั้งสองคนเนี่ยไปเที่ยวกันแล้วก็ให้ปิดตาพาฝ่ายหญิงมาที่หน้าเวทีแล้วก็ เปิดตาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานและเธอก็ออกมาร้องเพลง Make You Feel My Love เป็นเพลงรักของเธอเพลงหนึ่งที่ดังที่สุดในอัลบั้ม ยี่สิบห้า มั้งถ้าผมจำไม่ผิดที่ถ้าจำไม่ผิดนะก็ ร้องไป <laughs> อันนี้เป็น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  moment ที่น่ารักมากเลยเพราะว่าฝ่ายหญิงก็ร้องไห้ ปลื้มปริ่มกับ ศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเนาะอยู่ดีก็มาร้องอวยพรให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะหลังจากนั้นก็ต่อด้วยเพลง Hold On จากอัลบั้ม สามสิบ แล้วก็ต่อด้วยเพลง Rolling in the Deep และปิดท้ายด้วย Love is a Game ซึ่งเป็นเพลงที่สอนใจทุกๆ
ที่ได้ฟังเพลงนี้ เพราะว่าเพลงนี้มันจะบอกในท่อนท้ายว่า เกมรักมันคือเกมของคนโง่ที่เข้าไปลองเล่น แต่ว่าฉันยอมที่จะโง่ เพราะว่าเพื่อจะได้รักให้เป็นอะไรแบบนี้โอ้มันสุดยอดมากความหมายคือมันลึกซึ้งในเรื่องของความรักและเรื่องของชีวิตคู่นะ
ขอวิเคราะห์เพลงของเธอนิดนึงเนื้อเพลงส่วนใหญ่ของอเดลในอัลบั้มสามสิบหรือว่าเนื้อเพลงต่างๆที่เธอเอามาร้องในคอนเสิร์ตเนี้ยเธอแต่งเองด้วยด้วยตัวเธอเองทั้งนั้นแล้วเพลงแต่ละเพลงมันมาจากชีวิตเธอจริงๆมันถึงได้มีกิมมิคหรือว่าได้มี พลังในการที่จะสื่อออกมาให้คนฟังฟังแล้วอินตาม ส่วนใหญ่เพลงของเธอก็จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวความทรงจำในวัยเด็กการเติบโต ต่างๆนานา และในคอนเสิร์ตนี้เธอก็ได้ยกเพลงในอัลบั้มสามสิบที่เธอแต่งล่าสุด มา มาโชว์ด้วย ซึ่งเพลงในอัลบั้มนี้เธอได้แรงบันดาลใจมาจากลูกชายและก็สามีเก่าของเธอ เนื้อเรื่องบ่งบอกไปในเรื่องของเอ่อความรักที่มันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะมันควรจะยุติได้แล้ว แล้วเธอก็จะเธอพยายามจะบอกกับทุกคนที่ฟังเพลงของเธอว่าการสิ้นสุดหรือว่าการยุติในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักที่ที่มันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่จุดจบนะ เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า คุณแต่ต้องกลับมารักตัวเอง นั่นคือสิ่งที่อเดลอะต้องการสื่อผ่านบทเพลงในอัลบั้มนี้แล้วก็ในคอนเสิร์ตนี้ โห ทัดใจมากเลยอะ ก่อนอื่นก่อนก่อนจะไปต่อเราขอพูดเรื่องของอเดลนิดนึงประวัติของอเดลเป็นประวัติศิลปินที่เราชื่นชอบที่สุด อาจจะพูดยาวนิดนึงนะ อ่ะขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง
อเดลเนี่ยเป็นนักร้องสาวและก็เป็นนักแต่งเพลงชาวอังกฤษเนาะเธอเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด อ่ะอันนี้คงไม่จำเป็นหรอกก็ขอขอเล่าขอเล่าแล้วกันเอาประวัติยาวเลยอ่ะก็คือเธอจบการศึกษาจากโรงเรียนโรงเรียนอ่า Brit School for Performing Arts and Technology เธอได้เริ่มต้นเขียนเพลงในช่วงนั้น แล้วเพื่อนของเธอเนี่ยก็ดันนำเพลงของเธอไปลงในเว็บไซต์ MySpace จน demo ของเธอเป็นที่ถูกใจของผู้บริหารค่าย เอส แอล Recording จนทำให้เธอกลายเป็นเอ่อจนทำให้เธอได้เซ็นสัญญาเข้าสู่ค่ายนี้จนกระทั่งเมื่อปี สองพันแปด อัลบั้มชุดแรกที่เธอออกก็คืออัลบั้ม สิบเก้า ก็ได้ปล่อยออกมา ซึ่งประสบความสำเร็จในด้านด้านยอดขาย และอัลบั้มนี้ก็มีเพลงที่ติดหูอย่าง Hometown Glory เอ่อ Make You Feel My Love และก็ Catching Pavement เนาะโอเคหลังจากนั้นในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยผลงานเพลงชุดที่ สอง ของเธอ ที่มีชื่อว่าอัลบั้ม ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นอัลบั้มที่ได้รับการตอบรับในเรื่องของยอดขาย และก็มีเพลงที่ติดหูอย่าง Rolling in the Deep เอ่อ Someone Like You เพลงนี้เศร้ามากแบบว่า ไม่เชิงเศร้าสิแบบสักคนจะต้องชอบคุณ ถึงคุณจะไม่ได้อยู่กับฉันแต่ฉันหวังว่าสักวันน่ะจะมีคนชอบฉันและชอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ Set Fire to Rain เนาะส่งผลให้อัลบั้มนี้มียอดขายมากกว่า สามสิบ ล้านชุดทั่วโลกและทำให้นักร้องสาวสามารถคว้ารางวัลแกรมมี่ถึง หก รางวัลในปี สองพันสิบสอง จากความสำเร็จในอัลบั้มที่สองเนี่ยอเดลก็ได้เขียนเพลง Skyfall ซึ่งเพลงเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อดังอ่ะให้เวลาคิดห้าวิว่าเป็นเป็นเป็นเพลงจากประกอบภาพยนตร์เรื่องอะไร เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ภาค Skyfall และเพลงนี้ก็ยังคว้ารางวัลออสการ์สาขาเพลงประกอบประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกด้วย ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะนักร้องสาวอย่างอเดลเนี่ยได้ปล่อยอัลบั้มที่สามที่มีอัลบั้มชื่อว่า ยี่สิบห้า ออกมาซึ่งเป็นอัลบั้มซึ่งอัลบั้มนี้กลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดในปี สองพันสิบห้า และทำลายสถิติยอดขายในสัปดาห์แรกๆของหลายๆตลาดเพลงรวมทั้งใน ยู เค แล้วก็ ยู เอส เอ ทั้งในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และก็ สองพันสิบหก จนบิลบอร์ดได้ยกให้เธอเป็นศิลปินแห่งปีในส่วนในส่วนปี สองพันสิบสอง เนี่ยเธอก็ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ ห้า ของ หนึ่งร้อย Women in Music ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นอกจากนี้นิตยสาร Time ก็ยกให้อเดลอ่ะเป็นหนึ่งสิ่งเป็นเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบสอง และก็ สองพันสิบหก และด้วยยอดขายมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านชุดทำให้อเดลเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินที่มียอดขายดีที่สุดตลอดกาลและก็มาถึงในปี สองพันสิบเจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับเธอ เมื่อนักร้องสาวระดับตัวแม่อย่างเธอเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดเส้นเสียง ซึ่งเธอเคยผ่าตัดเส้นเสียงในปีสองในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาแล้ว แต่ว่า เออมันก็ ไม่ดีขึ้นเนาะเพราะว่าเธอใช้เสียงมากทำให้เธอแบบต้องยกเลิกยกเลิกการร้องเพลงนี้ไป แต่ว่าก่อนจะยกเลิกเพลงนี้เธอได้แสดงคอนเสิร์ตสองรอบซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตเธอเธอบอกอย่างนี้นะแล้วก่อนเธอจะแสดงคอนเสิร์ตนี้เธอตัดสินใจเคยเธอเคยคิดเธอบอกว่าเธออยากจะ lip sync ในคอนเสิร์ตนี้เพื่อที่เธอจะได้มีเสียงเอาไว้อยู่กับแฟนคลับของเธอต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปมาเธอก็ตัดใจเธอไม่ใช้การ lip sync เพราะเธอบอกว่าถ้าเกิดฉันทำอย่างนั้นน่ะฉันมันมันเหมือนไม่ใช่ตัวฉันอะฉันไม่อยากทรยศแฟนคลับของฉันอะไรประมาณเนี้ยทำให้เราได้ถึง quote quote หนึ่งที่นะที่ที่เธอพูดในตอนที่เธอรับรางวัลแกรมมี่เธอพูดว่า I don't make music for eye I make music for ear คือฉันเนี่ยไม่ได้ทำเพลงเพื่อให้คุณดูนะแต่ฉันทำเพลงเพื่อให้คุณฟัง เอออะไรประมาณนี้ทำให้แล้วก็ด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้เธอต้องหายไปจากวงการเพลงจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ เธอกลับมา comeback ยิ่งใหญ่อลังการกับอัลบั้ม สามสิบ ซึ่งเพลงที่ฮิตติดหูอย่าง Easy on Me I Didn't Find Oh My God Love Is Game และต่างๆนานาอีกมากมายในงานประกาศรางวัล Brit Award ที่จัดขึ้นณ The โอ ทู Arena ที่กรุงลอนดอนซึ่งอเดลเนี่ยนักร้องสาวก็กวาดรางวัลในงานนี้ไปได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเธอมีชื่อเข้าชิงรางวัลในทั้งหมด สิบ สาขา และเธอก็กวาดรางวัลไปได้ทั้งหมด สาม สาขา ได้แก่ Album of the Year Artist of the Year Song of the Year จนเธอกลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวที่ชนะรางวัล Brit Award เนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย โดยรางวัลที่เด่นที่สุดในที่เธอคว้ามาก็คืออัลบั้มศิลปินอัลบั้มศิลปินอังกฤษแห่งปีก็คือ Album of the Year เนาะจากผลงานอัลบั้มอย่างสามอัลบั้มล่าสุดก็คืออัลบั้ม สามสิบ ที่สามารถเอาชนะคู่แข่งที่ตีคู่กันมากันกับอัลบั้มของเอเชอรีนอย่างเงี้ยหรือว่าเพลง We All in This Together ของ Dave หรือว่า Sometimes I Might Be Introvert ของ Little Simz อย่างเงี้ยอืมแล้วตอนรับรางวัลเธอก็ได้กล่าวขอบคุณลูกชายของเธอคือแองเจโลและก็อดีตสามีอย่างไซมอนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเพลงนี้นอกจากนี้ยังขอบคุณโปรดิวเซอร์ของเธอด้วยซึ่งโปรดิวเซอร์ของเธอก็เคยได้รับรางวัลในในงาน Brit Award เหมือนกันนะรางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยม นอกจากนี้เธอทำให้เพลง Easy on Me ที่อยู่ในอัลบั้มสามสิบของเธอคว้ารางวัล Song of the Year ได้สำเร็จ โดยเธอเองยังได้กล่าวเมื่อรับรางวัลนี้ว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพลงบัลลาดเปียโนของฉันเนี่ยจะเอาชนะเพลงคู่แข่งที่มีที่ที่เป็นเพลงฮิตพร้อมกับ production ใหญ่ๆได้สำเร็จอย่างเช่นเพลง Bad Habit หรือว่าเพลง Cold Hurt นางมีการขิงว่าบนเวที และอีกหนึ่งรางวัลกับ Artist of the Year ที่เธอได้พูดบนเวทีตอนรับรางวัลอีกนี้อีกว่าเธอเข้าใจกฎใหม่ของที่ในปีนี้นะว่ามีการรวมศิลปินทุกเพศในสาขาเดียวกันแบบไม่แยกชายแยกหญิงต่อไป แต่เธอก็ยังรักในการเป็นผู้หญิงและก็เป็นศิลปินหญิงอยู่ แถมเธอได้ฝากถึงศิลปินอังกฤษรุ่นใหม่ๆอีกว่าอย่าลืมตัวตนของตัวเอง และเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกเป็นศิลปินแต่แรก จนทำให้เธอได้รับเสียงปรบมือแบบดังลั่นทั่วอารีนาเลยแบบโอ้โหมันแบบยิ่งใหญ่มาก โอเคหลังจากเนี้ย
เนี่ยอเดลก็หลังจากที่เธอรับรางวัลเธอก็มีการโชว์การแสดงเพลง I Didn't Why ที่มาในชุดสีทองสุดหรูจากแบรนด์ Valentino Couture ส่วนบนพรมแดงเนี่ยเธอก็เลือกใส่ชุดกูตูที่สั่งพิเศษจาก Armani Privé เนาะนอกจากนี้ยังมีศิลปินที่เรารู้จักกันอย่างดีอย่าง Ed Sheeran Dua Lipa แล้วก็ Billie Eilish ที่สามารถคว้ารางวัลนักแต่งเพลงแห่งปีศิลปิน Pop อาร์ แอนด์ บี แล้วก็ International Artist เนี่ยไปครองได้ตามลำดับ ส่วนงาน Brit Award เนี่ยเป็นงานประกาศรางวัลทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวอังกฤษ ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และก็หายไปแล้วกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดสอง จนถึงปัจจุบันทำให้งานนี้เป็นงานประกาศรางวัลที่สำคัญอีกงานหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้
และยังไงก็ตามเนาะเราก็ขอร่วมยินดีกับอเดลด้วยอีกครั้งที่เธอสามารถคว้ารางวัลใหญ่ๆจากงาน Brit Award ในครั้งนี้ได้สำเร็จ และยังคงหวังว่าในงานประกาศรางวัลครั้งต่อๆไปจากเวทีอื่นเธอจะสามารถกวาดรางวัลกลับบ้านได้ ในส่วนของความรู้สึกที่ดูคอนเสิร์ตนี้เรามีความรู้สึกปลื้มปิติกับอเดลในในในตัวศิลปินที่เราชื่นชอบ ในความแม่อเดลของเราเนี่ย นอกจากเราหลังจากที่เราได้ฟังเพลงในคอนเสิร์ตนี้แล้วเราก็ไปตามเพลงในอัลบั้มสามสิบที่เธอเพิ่งวางทำให้เรารู้สึกว่าเธอเป็นคนที่รักลูกชายของเธอมากเธอแคร์ลูกชายของเธอที่สุด เธอมีความเป็นแม่สูงอะแล้วเธอก็เข้าใจในเรื่องของความรัก เธอเป็นคนที่โตในเรื่องของความรักแล้ว และเธอก็ยอมยุติทุกอย่างทุกความสัมพันธ์ที่มันที่มันคิดว่าเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต เพื่อที่เธอจะได้อยู่กับลูกของเธอให้นานที่สุด ดังนั้น บทเพลงของเธอที่เอามานำเสนอในคอนเสิร์ตครั้งนี้ มันจะสอนใจเราไปเลยว่า ถ้าคุณรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้อะคุณอย่ายื้อไว้เลย คุณตัดมันไปซะแล้วก็ ก็สอนให้เรารู้ว่าเราเนี่ยควรจะปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่หันมารักตัวเองให้มากขึ้น ไม่มีใครรักเราเท่ากับเท่ากับตัวเราเองแล้วนะจ๊ะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ชอบไม่ชอบอย่างไรก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะ เพราะว่าเราก็เตรียมข้อมูลมา อาจจะไม่ถี่ถ้วนแล้วก็อาจจะพูดผิดในบางส่วน ยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกคน ใช้ วิจารณญาณในการรับฟังเนาะบางอย่างที่เราพูดไปอาจจะเอามาจากเว็บข่าวหรือว่าเว็บที่ ที่เราติดตาม แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมันมาจากแหล่งที่ที่ข้อมูลตรงๆไหม เพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับอเดลแล้วก็คอนเสิร์ตเนี้ยสามารถไปรับชมได้แล้วก็หาช่องทางสื่อในโลกอินเทอร์เน็ตได้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย